สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Jack Channel นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะพาทุกๆคนมาดู โช๊ค Yamaha YZF R15 นะครับ เป็นตัว โช้ค sub tank ของ YSS นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Eco Line นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ สำหรับโช้คของ R15 เนี่ย ใน gen ของปี 14 นะครับ ของผมที่ใช้เนี่ย คือจะมีด้วยกัน 3 ตัวนะครับ จะเป็นตัว Eco Line หรือว่าตัว G Series นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวYSS G Sport นะครับ อันนั้นจะราคาขยับขึ้นนิดนึง แล้วก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ จะเป็น top line ของRacing นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ตัวนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เดินทางนะครับ เพราะว่าโช้คเดิมผมเนี่ยใช้งานมาประมาณ 7 ปีเนี่ย 140,000 กิโลเนี่ย ผมว่าน่าจะมีอาการล้าแล้วนะครับ แล้วก็ เวลาที่ผมบรรทุกหนักๆเนี่ยโช้คมีอาการแบบเริ่มย้วยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปิดดูนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาบ้างนะครับ ผมแอบเปิดไปแล้วนิดนึงแต่ว่า ก็ยังไม่ได้แบบถ่ายรูปอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆว่า ภายในกล่องเนี่ยรายละเอียดของสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น ฟองน้ำนะฮะ ไม่ฟองน้ำนี่เป็นกันกระแทกนะครับ ก็จะเป็นตัวโช้คของเรานะครับเพื่อนๆโอ้หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว กันกระแทกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องเนาะ มีทั้งหัวและท้ายเลยนะครับกันกระแทก โปรเทคมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ ในกล่องนะครับ จะมี โช้คนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะสามารถปรับได้แค่สลัดปรับเกลียวนะครับ โอเคเนื้องานนะครับ อันนี้เป็นโช้คต้นแรกที่ผมซื้อเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีประกันให้ 1 ปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวกระบอกแก๊สไนโตรเจนเนี่ยจะเป็น ยิงเลเซอร์นะครับคำว่า Yss Suspension G Series นะครับ แล้วก็หัวน็อตเขาเนี่ยจะสกรีน จะกัดลายมาเป็น โลโก้ YSS เลยนะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้เนี่ย จะปรับได้แค่ตัว เป็นสปริง preload นะครับ จะไม่สามารถปรับ rebound ได้เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ แล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไง อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ย เขาก็จะมีตัว จับกระบอกแก๊สมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสกรีนโลโก้ YSS แบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้นะครับ แล้วก็จะมี น่าจะเป็นใบรับประกันเนาะ ใบรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรตามระยะทาง ตามระยะ ใดจะถึงก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาอ่านอีกทีนึงครับ อันนี้น่าจะเป็น QR code ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ โอเค เดี๋ยวผม ไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ YSS มาให้ 2 อันนะครับ สีแดงสดเลย สวยเลยนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวไข ปรับ preload สปริงนะครับ และตัวนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นตัว ที่เอาไว้ยึด กระบอก ไนโตรเจนของโช้คนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาจุดยึดอีกทีครับ ในตัวรถว่าจะยึดตรงไหนนะครับ โอเค ของภายในมันก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ผมติดเนี่ย ผมจะมา ถ่าย ตอนติดแล้วก็ ตอนขับขี่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อาการเป็นยังไงบ้างเนาะ แบบ feel ในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกันเลยครับผม ขอบคุณครับ ได้นะครับเพื่อนๆ โอเค โอเค เหงื่อผม ลงมาแล้วครับทุกคน โชคเดิม ติดรถ ใช้งานมา 8 ปีนะครับ สำหรับโชค R15 ตัวนี้ โอ้ ผมไม่เคยเลี้ยวรถเยอะขนาดนี้เลย สวัสดีครับ เหนื่อย เกือบถอดใจแล้วเมื่อกี้ โอเคครับทุกคน ขอพักไหนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า ตัวเปรียบเทียบเนาะ ว่า ระหว่างตัวโชคเดิมกับโชคแต่ง หน้าตาเขาแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็การทำงานเขาต่างกันตรงไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็เลือกมาสำเร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับสำหรับโชคเดิม แล้วก็โชค แต่งของ YSS นะครับ นี่ครับ ก็คือโชคแต่งเนี่ย มันจะเป็นระบบโชคหัวกลับนะครับ แล้วก็มี sub tank เป็นแก๊สไนโตรเจนข้างในนะครับ ส่วนโชคเดิมเนี่ยก็จะเป็นโชคธรรมดานะครับ ก็คือแกนโชคเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าก็จะมี ครอบแกนนะครับ คือป้องกันแกนโชคเนี่ยเป็นรอยนะครับ เป็นพลาสติกนะ น่าจะเป็นพลาสติกหรืออลูมิเนียมนี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใช้มางานมาหนักหน่วงพอสมควรนะครับ คือมันก็ถึงเวลาของมันแล้วแหละ เนี่ยดูตรงบริเวณตรงนี้ครับ มันเสียดสีกันแล้ว แกนโชคเนี่ยมันเหมือนว่าโชคจะเอียงด้วยนะครับ เนี่ยมันเบี้ยวไปข้างหนึ่ง โอเค ถึงเวลาของมันแล้วครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยน เนาะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการใส่ครับ ว่าผมจะใส่ได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใส่ได้นะ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรยากมากครับ แล้วนี่นะครับ ตอนก่อนจะใส่นะครับ ผมเอาบับเบิ้ลนะครับ มาห่อบริเวณกระบอกแก๊สนะครับ ของโชค YSS ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเป็นรอยนะครับ นี่นะครับ ทางหูโชคบนเนาะเขาจะมีน็อต เรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีแหวนอีแปะมาให้2ตัวนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราใส่2ฝั่งเนาะของฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ผมใส่ฝั่งนู้นไปแล้ว เดี๋ยวมาใส่ฝั่งนี้ครับ นี่ ใส่ได้แล้วครับโชคบนหูบนนะครับ โอเค ถึงเวลาที่จะประกอบชุดค้ำล่างแล้วครับ เราจระบีมาทาหน่อย เดี๋ยวนี้ก็ทาจระบีหน่อยนิดนึง โอเคลองเช็คบูทด้วยนะครับ บูทไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ติดเนาะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ แต่ยังไงอะทีนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นนะครับผมก็จะไข ตัวล่างนะครับให้แน่น นี่ครับ เคาะไก่เสียงดัง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับ คือตอนแรกคิดมี2อย่างนะครับก็คือการ ยึดบริเวณตรงนี้นะครับแต่ยังไงก็ต้องเจาะบริเวณขาอย่างนี้อยู่ดีนะครับ แต่คือว่า ตรงนี้ครับ มีโอกาสเสี่ยงที่ บังโคลนหลังจะชนกับกระบอกแก๊สนะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับ จะมาติดบริเวณตรงนี้ครับ ลองคำนวณดูแล้วเนี่ยคนซ้อนอาจจะไม่ติดนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจาะรูตรงนี้ เพื่อที่จะใส่สกรูยึดนะครับ และสายเดี๋ยวเก็บเข้าไปในแบริ่งนี่ คิดว่าน่าจะได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยง เพราะว่าผมจะทำเป็นรถทัวริงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือจะได้โล่งเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าบังโคลนเนี่ยจะมาชนกับกระบอกแก๊สนะครับ อาจจะเกะกะหน่อย แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการ โหลด กระเป๋าข้างนะครับ อาจจะมีผ้ามาปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเจาะเพื่อจะยึดนะครับ โอ้พลาดไปตรงนี้นิดนึง ไม่เป็นไรรถเรามันรถใช้งาน เรื่องรอยเป็นเรื่องเล็ก นั้นก็ประกอบเลยครับท่าน ผมทำการล็อกบริเวณ ตัวกระบอกโช๊คกับ ขายึดก่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ใส่โช๊คนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการ test นะครับ ในตัวโช๊คเนาะ เป็น คลิปถ่ายก่อนหน้านะครับของโช๊คตัวเก่า แล้วก็จะเป็นการ test โช๊คตัวใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ คนซ้อนบ่นไหมนะครับ เวลารถตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม